Subaru ประเทศไทยเตรียมยุติเลิกผลิตไม่ขอไปต่อในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับทุกท่านโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ช็อกแล้วก็สะเทือนประเทศไทยมากๆเลยนะครับก็คือจะเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดเลยนะครับทุกท่าน และบริษัทญี่ปุ่นยื่นล้มละลายมากถึง หนึ่งหมื่น รายในปี หกเจ็ด นี้นะครับถือว่าเป็นสถิติที่สูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับส่อเป็นวิกฤตครั้งใหม่ของญี่ปุ่นเลยนะครับทุกท่านกับอุตสาหกรรมยานยนต์ของค่ายญี่ปุ่นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยร้อนแรงนะครับไม่รู้ว่ามันจะยาวถึงปีหน้าไหมนะครับทุกท่านโอเครายละเอียดจะเป็นไงก็ไปติดตามรับชมกันนะครับก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารวงการรถยนต์ด้วยนะครับ Subaru เลิกขายรถยนต์ในประเทศไทยแล้วหยุดประกอบรถยนต์ Subaru ภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับพร้อมเลิกจ้างพนักงานทั้งหมดแต่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการนำเข้ารถยนต์ญี่ปุ่นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเข้ามาขายแทนทั้งคันครับเหมือนกับค่าย Suzuki นะครับที่เรียกว่านำรถจากประเทศอินเดียหรือว่ามาเลเซียสิงคโปร์หรือประเทศเพื่อนบ้านนะครับเข้ามาขายแทนครับทุกท่านก็ยังคงดำเนินธุรกิจต่อไปแต่อาจจะน้อยลงครับที่จะนำแบรนด์ตัวเองมาขายหรือว่าแบรนด์ในเครือ Subaru ยุติบทบาทเลิกผลิตปิดโรงงานในประเทศไทยและปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เป็นการนำเข้ารถยนต์แบรนด์ญี่ปุ่นและอาเซียนหรืออินเดียและก็ค่ายอื่นๆเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยแทนนะครับเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนปี สองห้าหกเจ็ด Suzuki ก็ได้เปิดเผยว่าจะหยุดสายการผลิตที่โรงงานประเทศไทยสิ้นปี สองห้าหกแปด นี้นะครับโดยยืนยันว่าจะให้บริการหลังการขายเหมือนเดิมก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าใจหายไม่น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับสองแบรนด์สองค่ายที่เคยมาทำธุรกิจแล้วก็ตั้งรกรากตั้งรากฐานในบ้านเรามาค่อนข้างนานเลยครับสามารถพูดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนรัฐบาลไทยกับปัญหามาตรการสนับสนุนทางการเงินให้กับค่ายรถที่อยู่มาก่อนหรือว่าทำธุรกิจมามาก่อนนะครับมีให้หรือไม่ซ้ำวิกฤตโควิดในปี สองพันยี่สิบ นะครับส่งผลอย่างหนักทำให้ยอดขายของ Subaru อ่าแล้วก็ Suzuki เองครับลดลงอย่างต่อเนื่องครับเรื่อยๆอ่าก็คือยอดขายของ Subaru นะครับลดลงเรื่อยๆตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง มีเพียงปีละ สองถึงสามพัน คันเองนะครับทุกท่านโอ้โหก็เรียกได้ว่าเฉลี่ยก็ประมาณ หกถึงหกร้อย กว่าคันเองนะครับต่อเดือนเนาะหลังจากปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ Subaru มียอดขายเพียงปีละ หนึ่งพัน คันนะครับหรือน้อยกว่าจากการตีตลาดของค่ายยักษ์ใหญ่จากประเทศจีนเองหรือว่ายุโรปอเมริกาเองนะครับทำให้มียอดขายไม่ค่อยสู้ดีนะครับไม่ค่อยดีสำหรับผลประกอบการมีผลประกอบการติดลบนะครับจากแต่ก่อนนะครับ ยี่ สิบ ปีแต่ก่อนที่ผ่านมา Subaru นะครับได้นำเข้ารถยนต์ญี่ปุ่นนะครับจากประเทศญี่ปุ่นเข้ามาขายและเพิ่มทางเลือกโดยการนำอะไหล่แล้วก็ชิ้นส่วนมาประกอบที่มาเลเซียนะครับก็คือเป็นรุ่น เอ็กซ์ วี เพื่อลดภาษีนำเข้าทำให้เป็นที่นิยมในประเทศไทยอย่างมากแล้วก็มียอดขายรถยนต์เพิ่มขึ้นจากหนึ่งร้อยคันนะครับมาเป็น หนึ่งพัน คันนำไปสู่การตัดสินใจจัดตั้งโรงงานในประเทศไทยนะครับจากการร่วมทุนระหว่างตันจงกรุ๊ปนะครับแล้วก็ Subaru เมื่อปี สองพันสิบเก้า เดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วยเม็ดเงินลงทุนมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทนะครับตันจงกรุ๊ปนะครับมีหุ้นอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Subaru มีหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาและได้ตั้งยอดขายไว้ปีละ หกพัน คันต่อปีนะครับเหตุการณ์นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับกับการพัฒนารถยนต์รถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตหรือจะยังคงยืนยันที่จะพัฒนารถยนต์น้ำมันต่อไปของค่ายเองทั้งยังมีปัจจัยเสริมเกี่ยวกับรัฐบาลที่ยังไม่มีมาตรการสนับสนุนการเงินเพื่อรักษานักลงทุนหรือว่าบริษัทที่เคยมาตั้งธุรกิจในบ้านเรานะครับให้คงอยู่ต่อไปส่งผลให้แบรนด์อื่นๆได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับและก็อาจจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงถึงขั้นปิดโรงงานตามกันไปเรื่อยๆในอนาคตก็เป็นได้นะครับหากมองในระยะยาวเนาะก็อาจจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีต่อประเทศไทยเรานะครับทุกท่านตันจงกรุ๊ปแล้วก็ Subaru นะครับได้นำรถยนต์ญี่ปุ่นเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับมีราคาที่สูงนะครับสูงกว่ารถยนต์ญี่ปุ่นที่ประกอบแล้วก็ผลิตในประเทศไทยเองนะครับเพราะว่าจะมีอัตราภาษีที่นำเข้าสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจากปกติราคารถยนต์ Subaru นะครับที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมาขายในประเทศไทยเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่สองล้านกว่าบาทนะครับก็เหลือประมาณล้านกว่าบาทนะครับล้านประมาณล้านสี่ล้านห้าเนาะจากการนำเข้ามาประกอบในโรงงานมาเลเซียหรือว่าในประเทศไทยนะครับก็ลดลงไปอีกซึ่งเรียกได้ว่ามีภาษีที่ถูกลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับจากสองล้านเหลือล้านกว่าๆเนาะล้านต้นๆถึงล้านห้าเนาะจึงทำให้มียอดขายนะครับทุกท่านแต่ก็อาจจะมีราคาที่สูงกว่าเป็นสองเท่าใน segment เดียวกันนะครับทุกท่านในปัจจุบันเนาะทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดหลังจากที่นำอะไรแล้วก็อุปกรณ์มาประกอบในโรงงานมาเลเซียครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับหรือว่าจะตั้งโรงงานในประเทศไทยเนี่ยทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับจากปกติหนึ่งร้อยคันถึงสองร้อยคันต่อปีนะครับเพิ่มขึ้นสิบเท่าเลยนะครับเป็น หนึ่งพัน ถึง สามพัน คันต่อปีด้วยแล้วปัญหาอะไรปัญหาหลักๆนะครับที่ทำให้ค่าย Subaru ยุติแล้วก็ปิดโรงงานสิ้นปีนี้นะครับทุกท่านอาจจะมองได้จากปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ส่งผลกระทบรอบด้านนะครับให้กับค่ายรถยนต์ Subaru โดยปัจจัยหลักๆนะครับที่ทำให้ Subaru แล้วก็ Suzuki ตัดสินใจยุติบทบาทในประเทศไทยนะครับและก็ปิดโรงงานในประเทศไทยก็น่าจะมาจากปัญหาหลักๆก็คือการขาดทุนสะสมอย่างต่อเนื่องแล้วก็มียอดขายแล้วก็ส่วนแบ่งที่น้อยลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้มียอดขายต่อเดือนไม่ถึง หนึ่งร้อย คันนะครับ สอง ปัญหาจากการทำตลาดยากขึ้นกว่าในอดีตในแต่ก่อนครับเพราะว่ามีรถยนต์จากค่ายจีนเองแล้วก็อเมริกายุโรปเองนะครับที่เรียกได้ว่าทันสมัยกว่าดีกว่าแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานที่สูงกว่าแต่ราคาเข้าถึงได้จับต้องได้ง่ายแล้วก็ถูกกว่านะครับและค่ายญี่ปุ่นนะครับที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่านะครับที่ราคาเข้าถึงได้ง่ายเนาะเข้ามาแข่งขันอย่างต่อเนื่องทำให้รถยนต์ค่าย Subaru เองแล้วก็ Suzuki เองนะครับที่มียอดขายก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็ทำให้มียอดขายที่ต่ำลงลดลงในทุกๆเดือนครับโดย Subaru นะครับมียอดขายลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ สามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง คันในปี สองห้าหกสอง นะครับลดลงเหลือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง คันถึง สองพันสองร้อยแปดสิบสอง คันในช่วงปี สองห้าหกห้า แล้วก็ สองห้าหกหก ที่ผ่านมาและ Suzuki นะครับประสบปัญหายอดขายลดลงมีส่วนแบ่งทางการตลาดเหลือเพียง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเคยทำได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ คันลดลงต่อเนื่องครับติดต่อกันในรอบ สาม ปีเลยอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มียอดขายลดลงลดลงเหลือนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คันครับลดลงค่อนข้างเยอะเลยสรุป Subaru นะครับมียอดขายขาดทุนสุทธิสะสมนะครับอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทส่วน Suzuki นะครับยอดสะสมขาดทุนสะสมประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะครับทุกท่านเรียกได้ว่ารถยนต์ทั้งสองค่ายเนี่ยขาดทุนสะสมรวมกันนะครับถึง สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทเลยในช่วงปีนี้นะครับแล้วก็ปีก่อนที่ผ่านมาโดยการเข้ามามีส่วนแบ่งทางการตลาดของรถยนต์ไฟฟ้าค่ายจีนนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยอดจำหน่ายรถยนต์ทั้งหมดในปี สองห้าหกห้า อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่ายจีนในช่วงเดือนมกราถึงเมษายนปี สองห้าหกเจ็ด ซึ่งสถานการณ์ในประเทศไทยปัจจุบันนี้นะครับที่ถูกตีตลาดจากค่ายจีนและต่างประเทศเองทำให้มีแนวโน้มอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยนะครับมียอดขายหดตัวลดลงจาก หนึ่งจุดแปดสาม ล้านคันต่อปีเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านคันต่อปีนะครับในปี สองห้าหกเจ็ด สรุปยอดหายไปนะครับประมาณ แปดหมื่น คันต่อปีเลยนะครับทุกท่านหากจะทำให้ยอดขายรถยนต์ค่ายญี่ปุ่นกลับมาเหมือนเดิมนะครับมียอดขายเหมือนเดิม สอง ล้านคันเนี่ยก็โอ้โหน่าจะยากเลยนะครับทุกท่านเรียกได้ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการปั้นอ่ะประมาณ สอง ปีหรือว่าไม่ต่ำกว่า สอง ปีนะครับผลกระทบครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นผลกระทบที่เป็นบทเรียนที่สำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่อีกบทเรียนหนึ่งเพราะมันจะเป็นผลกระทบที่เรียกว่าเป็นวงกว้างแล้วก็ทำให้ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ ไอ ซี อี รวมถึงห่วงโซ่อุปทานเกี่ยวกับรถยนต์ทุกรูปแบบนะครับจะได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องนะครับระยะยาวเลยรวมถึงโครงสร้างแล้วก็การผลิตแล้วก็ความต้องการชิ้นส่วนของรถยนต์ ไอ ซี อี ก็จะหายไปอย่างสิ้นเชิงโดยการเข้ามาแทนที่รถยนต์ไฟฟ้า บี อี วี ทั้งในค่ายจีนเองหรือว่ายุโรปเองนะครับหนึ่งคัน บี อี วี เนี่ยเรียกได้ว่าใช้ชิ้นส่วนเพียง สอง ถึงสามพัน ชิ้นส่วนเท่านั้นครับซึ่งแตกต่างกันกับรถยนต์น้ำมัน ไอ ซี อี เนาะหนึ่งคัน ไอ ซี อี เนี่ยเรียกได้ว่าใช้ชิ้นส่วนมีชิ้นส่วนมากถึงสิบเท่าหรือว่า หมื่น กว่าชิ้นนะครับทุกท่านโอ้โหเรียกได้ว่าเออไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับกับยอดหรือว่ารายได้อุปทานห่วงโซ่อุปทานที่จะหายไปก็ยกตัวอย่างเช่นเครื่องยนต์ท่อไอเสียท่อไอเสียหัวฉีดต่างๆนะครับทุกท่านการเติบโตของตลาดรถยนต์ อี วี มีทั้งผลดีและก็ผลเสียอยู่ในปัจจัยเดียวกันนะครับหากตัวแทนจำหน่ายปลายน้ำไม่สามารถปรับตัวหรือว่าปรับตัวได้ช้านะครับก็อาจจะสูญเสียส่วนแบ่งทางการตลาดในระยะยาวนะครับให้กับค่ายจีนหรือว่าค่ายยุโรปเองก็เป็นได้นะครับควรที่จะเตรียมพร้อมหรือปรับตัวให้สอดคล้องกับการเจริญเติบโตของรถยนต์ บี อี วี Hybrid หรือเครื่องยนต์ผสม อี อาร์ อี วี แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านะครับทุกท่านควรที่จะปรับตัวเนาะโอเคต่อไปนะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมผลการทดสอบ เอ็น แคป นะครับเป็นผลการทดสอบรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่เราขับอยู่หรือว่าค่ายอื่นค่ายของคู่แข่งนะครับที่ได้รับผลการทดสอบเมื่อไม่นานนี้ที่ผ่านมานะครับมาดูนะครับว่าผลทดสอบจะได้เท่าไหร่กันบ้างกี่ดาวกันบ้างนะครับในแต่ละค่ายเนาะโอเคเรามาดูผลการทดสอบ เอเชียน เอ็น แคป รถยนต์ในแต่ละรุ่นแต่ละ segment นะครับมีคะแนนได้คะแนนหรือว่าได้ดาวกันกี่ดาวกันบ้างนะครับทุกท่านจากผลการทดสอบนะครับ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบ นะครับได้ได้ห้าดาวนะครับแล้วก็ Honda ซี อาร์ วี ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับได้ห้าดาวนะครับแล้วก็ Suzuki Ertiga ปี สองพันสิบเก้า นะครับได้สี่ดาวนะครับแล้วก็ Honda City ปี สองพันยี่สิบ นะครับได้รับห้าดาวแล้วก็ค่าย Chery Omoda นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับได้รับห้าดาวจากการทดสอบ เอ็น แคป นะครับแล้วก็ค่าย Mitsubishi X-Force นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับได้รับห้าดาวแล้วก็ค่าย Honda นะครับเป็น Honda Accord ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับได้รับห้าดาวค่าย Mitsubishi นะครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ได้รับห้าดาวเช่นกันแล้วก็ค่าย Nissan นะครับเป็น Nissan Kicks ปี สองพันยี่สิบ นะครับได้รับห้าดาวเช่นกันแล้วก็ เอ็ม จี แซด เอส ปี สองพันยี่สิบ นะครับได้รับห้าดาว Honda ดับเบิลยู อาร์ วี นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับได้รับห้าดาวแล้วก็ Toyota Veloz นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับได้รับห้าดาวแล้วก็ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับได้รับห้าดาวแล้วก็ Suzuki Swift นะครับปี สองพันยี่สิบแปด ได้รับสี่ดาวแล้วก็ Toyota Yaris Ativ นะครับปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้รับห้าดาวแล้วก็ Hyundai Hyundai Stargazer นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ได้รับสี่ดาวแล้วก็ Toyota Yaris Ativ ปี สองพันยี่สิบสาม ได้รับห้าดาวแล้วก็ เอ็ม จี สาม ปี สองพันสิบแปด นะครับได้รับสองดาวนะครับแล้วก็ค่ายเวียดนามอย่าง VinFast นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ครับได้รับสี่ดาวโอเคต่อไปก็จะเป็นผลการทดสอบรถยนต์กระบะแล้วก็ เอส ยู วี ที่ที่เป็นที่นิยมในประเทศไทยนะครับทุกท่านโอเคด้านบนเนี่ยก็เป็นค่าย Ford นะครับทุกท่าน Toyota จี อาร์ Sport Isuzu D-Max และ Mazda นะครับทุกท่านก็จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงแล้วก็ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยและระยะเบรกและ top speed สูงสุดนะครับทุกท่านว่าทำได้เท่าไหร่กันบ้างโอเคเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับข่าวสารวงการรถยนต์ที่ทางเที่ยวทั่วไทย byAlex ได้นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ทราบเพื่อนๆชื่นชอบตรงจุดไหนหรือว่าเอ่อเพื่อนๆอยากแสดงความคิดเห็นหรืออยากเสริมเพิ่มเติมอะไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ผมอเล็กธนาวุฒิสสันก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna